องคมนตรีติดตามผลการดำเนินงานโครงการหลวงณศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะกาธิเบศรดำริและสถานีเกษตรหลวงปางดะ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปประชุมตรวจรับงานก่อสร้างอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงงวดที่ 4 ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ขนาดสูง 3 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 2,360 ตารางเมตร ใช้เป็นศูนย์กลางถ่ายทอดองค์ความรู้และประวัติศาสตร์การดำเนินงานโครงการหลวง รวมทั้งตรวจเยี่ยมความก้าวหน้าการก่อสร้างลานกิจกรรมการเรียนรู้โครงการหลวงเพื่อรองรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รวมทั้งกิจกรรมสาธารณะต่างๆของมูลนิธิ และตรวจเยี่ยมการศึกษาวิจัยปลูกเลี้ยงมานูก้าพืชเศรษฐกิจใหม่น้ำผึ้งที่ได้จากดอกมานูก้าหรือน้ำผึ้งมานูก้าเป็นที่รู้จักว่าอุดมด้วยสารอาหารเมทิลกลีเซอรอลที่มีคุณสมบัติด้านการต้านเชื้อแบคทีเรียช่วยสมานแผลโครงการหลวงมุ่งเน้นให้มานูก้าเป็นพืชทางเลือกใหม่ของเกษตรกรบนพื้นที่สูงควบคู่กับการส่งเสริมการผลิตน้ำผึ้งมานูก้าจากชันโรงและผึ้งในอนาคต พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมอาคารวิจัยผลิตภัณฑ์ซึ่งมุ่งเน้นให้เป็นศูนย์กลางด้านการวิจัยทดสอบพัฒนาผลิตผลที่เป็นผลลัพธ์จากการพัฒนาอาชีพแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อเป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์อาหารและแปรรูปในรูปแบบต่างๆที่มีคุณภาพในระดับสากล ช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปสถานีเกษตรหลวงปางดะซึ่งเป็นหนึ่งใน4สถานีหลักของมูลนิธิโครงการหลวงเพื่อประชุมติดตามผลการดำเนินงานของสถานีพร้อมชมการสาธิตการทำงานของเครื่องตัดแต่งหัวท้ายฝักข้าวโพดหวาน2สีและรับมอบเครื่องดังกล่าวเป็นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ทั้งนี้สถานีเกษตรหลวงปางดาเริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2522 และต่อมาในปี 2530 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมศูนย์ขยายพันธุ์พืชปางดะโครงการหลวงและได้พระราชทานชื่อใหม่ว่าสถานีเกษตรหลวงปางดะ ปัจจุบันส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ปลูกข้าวโพดหวาน2สีข้าวโพดหวานสีม่วงข้าวโพดหวานสีขาวรวมถึงพืชเศรษฐกิจใหม่เช่นคีนัวงาหอมและข้าวสาลี องคมนตรีเปิดการแข่งขันพัฒนาแอปพลิเคชันด้วย AI บนระบบ AWS Party Rock ในโครงการ Tech for Digital Future ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ วันนี้ที่อาคารสิงห์คอมเพล็กซ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานเปิดการแข่งขันพัฒนาแอปพลิเคชันด้วย AI บนระบบ AWS Party Rock ในโครงการ Tech for Digital Future ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัท Amazon Web Services ประเทศไทยจำกัดและสถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดขึ้น เพื่อเป็นเวทีให้นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์จากทั่วประเทศที่ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการ Tech for Digital Future ได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านการพัฒนาแอปพลิเคชันที่เป็นประโยชน์เพิ่มทักษะการเรียนรู้สร้างแรงจูงใจให้นักเรียนพัฒนาตนเองเพื่อก้าวสู่อาชีพด้านนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์พัฒนาประเทศต่อไป มีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ส่งผลงานเข้าแข่งขัน 68 โครงการคัดเลือกให้เหลือ 5 ทีมสุดท้ายเพื่อนำเสนอผลงานให้คณะกรรมการพิจารณาในขั้นสุดท้าย ทีมชนะเลิศได้แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์โครงการวงล้อขยะสู่ทองรองชนะเลิศได้แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 33 จังหวัดลพบุรีโครงการอุ่นใจผู้ช่วยฉุกเฉินของคุณ คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดากรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีอำนาจควบคุมผู้ต้องขังไม่เกิน 25 ปีปัจจุบันมีผู้ต้องขังจำนวน 2,554 คนส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับคดียาเสพติด การดำเนินงานดูแลสุขภาพผู้ต้องขังตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขดำเนินการตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานครบทุกด้านมีโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายสนับสนุนบริการทางสุขภาพยาเวชภัณฑ์และค่ารักษาพยาบาลผู้ต้องขังใหม่มีการแยกกักโรคตรวจคัดกรองวัณโรครวมถึง HIV ซิฟิลิสและไวรัสตับอักเสบซีผู้ต้องขังหญิงได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกทุกคนมีพยาบาลวิชาชีพนักจิตวิทยาและอาสาสาธารณสุขเรือนจำคิดเป็นอัตราส่วน 1 คนต่อผู้ต้องขัง 19 คนมีอาคารพยาบาลห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินห้องเอ็กซเรย์ห้องทันตกรรมรวมถึงห้อง telemedicine ให้ผู้ป่วยสามารถปรึกษาแพทย์ได้โดยไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาล ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมได้รับการตรวจประเมินมาตรฐานสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตสำหรับผู้ต้องขัง 10 ด้าน ผ่านเกณฑ์ในระดับ A มีการตรวจวัดคุณภาพด้านสุขาภิบาลอาหารและน้ำการกำจัดขยะมูลฝอยรวมถึงขยะติดเชื้อมีห้องแม่และเด็กแยกสำหรับการให้นมและเลี้ยงดูเด็กแรกคลอดถึง 3 ขวบ มีการตรวจสอบสิทธิการขึ้นทะเบียนการย้ายสิทธิการรักษาพยาบาลการมีบัตรประชาชนการขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุร้อยละ 52.17 ผู้พิการร้อยละ 36.59 การบันทึกข้อมูลประวัติผู้ต้องขังเพื่อเชื่อมต่อข้อมูลกับโรงพยาบาลและระบบ OPD Card โดยก่อนพ้นโทษผู้ต้องขังจะได้รับการตรวจคัดกรองสุขภาพจิตและสารเสพติดและจะต้องเข้ารับการอบรมเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยในหลักสูตรต่างๆในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมามีผู้ต้องขังจิตเวชพ้นโทษจำนวน 59 คนทุกคนมีการส่งต่อข้อมูลเพื่อประสานการดูแลจากหน่วยงานและโรงพยาบาลในพื้นที่ ช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาโรงพยาบาลแม่ข่ายตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขมีคลินิกให้คำปรึกษาดิจิทัลสุขภาพสำหรับผู้ป่วยทั่วไปรวมถึงผู้ต้องขังในเรือนจำและมีห้องตรวจรักษาผู้ต้องขังแยกเพื่อความปลอดภัยและเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วย โอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ต้องขังป่วยอย่างเท่าเทียม ทั้งนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2567 จนถึงปัจจุบันได้รับผู้ต้องขังป่วยเข้ารับการรักษาจำนวน 413 ครั้งส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
ส่วนช่วงนี้เราไปตรวจสอบสภาพอากาศกับคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ในลมฟ้าอากาศกันค่ะ
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะบ้านเราจะมีฝนเพิ่มขึ้นยาวๆไปจนถึง 27 สิงหาคมนะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะทางนี้เนื่องจากร่องมรสุมค่ะ จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคอีสานค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ มาดูคลื่นลมกันบ้างนะคะ ทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะต้องขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันเอาไว้ด้วยค่ะ และในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคมค่ะ คาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ขอให้ติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนช่วงนี้ค่ะตรวจสอบกันต่อนะคะกับสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้ค่ะเริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะพรุ่งนี้มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 35 องศาค่ะภาคอีสานค่ะเจอฝนได้60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 34 องศาค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะฝนเยอะเลยนะคะ70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 35 องศาค่ะต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะเจอฝนได้60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 33 องศาค่ะเช่นเดียวกับภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะที่ยังเจอฝน60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 33 องศาค่ะกลับขึ้นมาที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะวันนี้ฝนขยับเยอะขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะขยับขึ้นมาเป็น70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายไปจนถึงค่ำค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 35 องศาค่ะทางด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติออกประกาศเตือนพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและน้ำท่วมขังค่ะในช่วงวันที่ 24 ไปจนถึง 28 สิงหาคมนะคะดูตามหน้าจอไปพร้อมกันเลยค่ะภาคเหนือเตือนกันที่เชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานค่ะเตือนกันที่เลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครชัยภูมินครราชสีมายโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีค่ะต่อกันที่ภาคตะวันออกนะคะเตือนกันที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดค่ะส่วนภาคใต้ค่ะเตือนกันที่ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีพังงาและภูเก็ตค่ะส่วน PEA การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะก็ห่วงใยประชาชนค่ะมีคำแนะนำเพื่อฟื้นฟูบ้านเมื่อน้ำลดนะคะเริ่มจากก่อนเข้าบ้านค่ะควรจะสวมถุงมือและรองเท้ายางนะคะเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วค่ะปลดคัทเอาท์หรือว่าอุปกรณ์ป้องกันภายในบ้านเพื่อตรวจสอบระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะตรวจสอบสวิตช์หรือปลั๊กไฟที่ถูกน้ำท่วมนะคะทำความสะอาดทิ้งไว้ให้แห้งค่ะส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถูกน้ำท่วมห้ามนะคะห้ามใช้งานทันทีค่ะให้เรียกช่างไฟฟ้าที่มีความชำนาญเข้ามาช่วยตรวจสอบก่อนค่ะและเมื่อเราจะยกคัทเอาท์เพื่อใช้ไฟฟ้านะคะหากพบว่ายังมีความชื้นเปียกหรือว่าฟิวส์ขาดให้ปล่อยทิ้งไว้ก่อนสัก1วันนะคะเพื่อให้ความชื้นระเหยออกค่ะและหากพบว่ามีความชำรุดเกิดขึ้นเรียกช่างแก้ไขค่ะหรือพบเหตุนะคะแจ้งได้เลยที่ 1129 PEA Contact Center ค่ะส่วนวันนี้ค่ะขอบคุณเสื้อผ้าแบรนด์ Expression จากโรบินสันด้วยนะคะเพราะสภาพอากาศมีผลต่อชีวิตตรวจสอบวันละนิดกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
เน้นย้ำเลยนะคะ พายุดิเปรสชันที่ฟิลิปปินส์ตอนนี้พรุ่งนี้จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน แล้วก็อาจจะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามรวมถึงลาวตอนบนประมาณวันที่ 25 ถึง 26 สิงหาคมนี้ ดังนั้นประเทศไทยเตรียมรับผลกระทบในวันที่ 24 ไปจนถึง 27 สิงหาคม ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และฝนตกหนักบางแห่งขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนช่วงนี้พาไปติดตามบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับอียิปต์ค่ะ คุณพัชระล้อมรื่นรายงานมาจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมากค่ะ
ขอบคุณครับมาที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับติดตามบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025